Welcome to Sexy Fit Girl Workout by Coach Pookie.
บอกก่อนว่าวันนี้มีสามท่านะคะปั้นก้นนะคะ ท่าละสิบครั้งสิบครั้งนะคะ สามเซตนะคะมานะคะท่าแรกทำยังไงนะคะ โค้ชไม่มีกระจกถ้าเรามีกระจกด้วยจะยิ่งดีนะคะเอามือวางนะคะระดับหัวไหล่นะคะ วางแบบนี้นะคะ ขาก้นนะคะให้ตรงสี่เหลี่ยมเหมือนเก้าอี้เลยนะคะแบบนี้นะคะทำให้เป็นเก้าอี้ทรงนี้นะคะ หลังไม่แอ่นนะคะ หลังไม่แอ่นนะคะให้ดึงท้องขึ้นมาเกร็งไว้นะคะแล้วใช้ขาเหยียดไปนะคะเหยียดขาตรงไปขาโค้ชจะเลยแล้วโค้ชเถิบขึ้นมานะคะเหยียดไปดูนะคะอย่าให้หัวไหล่ยกไปข้างหน้าหรือว่ามาข้างหลังนะคะแบบนี้นะคะจะได้ไม่ปวดไหล่นะและใช้วิธีการยกขึ้นนะคะเตะนะคะตรงๆวางลงนะคะยกขึ้นให้สุดให้รู้สึกว่าตรงนี้สุดจริงๆนะคะค้างไว้แป๊บหนึ่งลงนะคะทำกันเลยนะสิบครั้งเริ่มนะเกร็งท้องนะคะหลังอย่าแอนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคสามร้อยกว่าท่านเข้ามาแล้วนะคะขอห้าร้อยเหมือนเดิมขอคนเดิมๆก็ยังดีนะคะน่ารักที่สุดนะคะมาอีกข้างค่ะโฟกัสไว้ให้เหมือนเก้าอี้ให้เป็นทรงสี่เหลี่ยมเลยเหยียดขาออกไปดันขึ้นนะคะให้รู้สึกตรงก้นสุดพอดีวางลงยกขึ้นหายใจออกสอง สาม สี่จะได้เห็นก้นกลมๆนะคะห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคตอนยกขึ้นหายใจออกนะคะแล้วก็ค้างไว้นิดนึงแล้วเอาลงช้าๆนะคะให้รู้สึกว่าตึงสุดๆนะคะโอเคอันนี้ไม่ต้องรีบทำนะคะสิบครั้งทำช้าๆโฟกัสให้ถูกแล้วเราก็จะได้ประโยชน์จากมันนะคะกินน้ำได้เพราะว่าเราไม่ได้ cardio นะคะเรา weight เราจะเน้นทำแบบท่าที่ถูกต้องนะคะและได้ผลมาเซตที่สองค่ะ ยิ้มไว้ สวัสดีทุกคนนะคะสามร้อยกว่าท่านแล้วอีกสองร้อยไปไหนเนี่ยทิ้งโค้ดเลยนะคะ มาเหยียดขาไปให้สุด ยกขึ้นนะคะหลังไม่แอนอย่างนี้นะไม่ต้องยกสูงให้รู้สึกว่าก้นมันสุดนะคะตรงนี้ ตรงนี้เลยนะคะ มาวางลง สอง สาม ขอบคุณสำหรับดาวนะคะสี่คุณสุวาสุวานีนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคเปลี่ยนข้างนะคะดึงขากลับมา หัวไหล่นะคะแขนให้อยู่แนวเดียวกันอย่าลืมนะคะ เดี๋ยวจะได้ไม่ปวดแขนปวดไหล่นะคะเราต้องการให้ปวดก้นนะคะจะได้ได้ประโยชน์นะคะ ถีบขาออกไปเหยียดตรงยกขึ้นหายใจออก หนึ่งโอ้ยโดนมากๆเลยค่ะ สองปวดสุดๆสาม สี่ เก็บพุงด้วยห้าหลังอย่าแอนนะคะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เซตที่สองนะคะจบไปสำหรับท่าแรกนะคะเหลืออีกหนึ่งเซตนะคะ เราจะไม่รีบนะคะเราจะไปเรื่อยๆนะคะแต่เน้นให้โดนนะคะ อีกหนึ่งเซตนะคะสำหรับท่านี้ หัวไหล่แขนนะคะอยู่แนวนี้ เหยียดขาออกไป ยกขึ้นนะคะ ให้รู้สึกว่าก้นมันโดนนะคะ วางลง สอง สาม สี่ ห้าเห็นก้นไหม ตรงนี้นะคะให้โดนตรงนี้ให้สุดเลย หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หลายคนเน้นรีบนะคะแต่ไม่ได้โฟกัสไม่เกิดประโยชน์นะคะได้แค่สุขภาพเท่านั้นนะคะ เหยียดขาอีกข้างหนึ่งนะคะดันยกขึ้นไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อีกนิดสิบโอเคท่านี้จบไปนะคะสามเซตแล้วนะคะเหลืออีกสองท่านะคะพักแป๊บหนึ่งนะคะ จิบน้ำจิบชานะคะ อย่าลืม นะคะใครมีน้ำมีชาจัดไป
And I bet you wanna drive away, but you're ten shots down.
โอเคท่าต่อไป ท่าที่สอง ปวดกล้ามเนื้อเหมือนกันนะคะปวดก้นเลยนะคะท่านี้ทำยังไงนะคะ เราจะใช้วิธีการพับขานะคะพับแบบนี้ เอาลงนะคะ แล้วก็ดันขึ้นไป พยายามอย่าบิดซ้ายบิดขวานะคะแล้วก็ลำตัวล็อกไว้หลังนะคะอย่าแอนนะคะหัวไหล่ประมาณนี้อ่าเริ่มเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่เก่งท้องไว้ห้า หก เจ็ด ยกขึ้นหายใจออกฮู้แปดเป่าปากไปเลยฮู้เก้า ฮู้สิบ สวัสดีคนใหม่ๆนะคะมาออกกำลังกายก่อนค่ะ อีกข้างหนึ่งค่ะสิบครั้ง หนึ่ง สองดันขึ้นไปตรงๆนะคะหัวเข่าให้ตรงๆสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคนะคะโค้ชจะถ่ายมุมเฉียงนะเพราะว่าเดี๋ยวขามันจะเกินดังนั้นหลังนะคะหลังจะต้องตรงนะคะไม่บิดไปบิดมาแต่โค้ชอยู่องศาที่เฉียงนะคะ เลยจะเห็นไม่ชัดนะคะ มาเซตที่หนึ่งผ่านไปนะคะเหลืออีกสองเซตนะคะ หายใจหายใจก่อนนะคะ มาต่อกัน เซตที่สองค่ะ เริ่มนะ หนึ่ง ดันขึ้นไปหายใจออกสอง สาม สี่ โฟกัสก้นดีๆห้า หก เจ็ด ล็อกหลังไว้แปด เก้า สิบ โอเคเปลี่ยนข้างนะคะยังอยู่เซตที่สองนะ ดันขึ้นไป หนึ่ง สองซูมใกล้มากนะคะน่าจะเห็นชัดสาม สี่
It was playing when we danced on that hot August night when you kissed me.
ห้า ห ก ล็อกหลังไว้เจ็ดหายใจออกทางปาก
In my room.
แปด เก้า สิบลองจับความรู้สึกดูนะคะถ้าเรา ดันขึ้นไปแล้วเราปวดนะคะค้างตรงนั้นไว้นิดนึงเกร็งเยอะๆนะคะ ให้มันโดนไปเลยนะคะก้นจะได้ มีการพัฒนานะคะ อีกหนึ่งเซต มาอีกหนึ่งเซตท่านี้นะคะเพิ่งท่าที่สองนะ ไม่รวมขัดข้องทางเทคนิค <laughs> โอเคยกขึ้น หนึ่งนะคะ สอง หลังไม่บิดไปนะคะสาม มองไปด้านหน้าสี่ ยกขึ้นหายใจออกฟู้ห้า ยกขึ้นหก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคอีกหนึ่งฝั่งนะคะซ้ายและขวาทำให้ให้เท่ากันนะใครไหวก็ไปสิบห้าครั้งยี่สิบครั้งได้เลย ต่ออีกข้างหนึ่งค่ะ หนึ่ง สองเป่าปากไป สาม สี่เกร็งท้องไว้ ห้า หก ยกขึ้นหายใจออก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคสองท่าจบไปแล้วนะคะเป็นยังไงกันบ้างเหลืออีกหนึ่งท่านะคะวันนี้ สำหรับการปั้นก้นนะคะ ท่าที่สามนะคะเมื่อกี้เราเล่นก้นตรงนี้ไปนะคะเดี๋ยวเราจะเล่น ตรงช่วง ด้านข้างด้านในนะคะ ช่วงช่วงบริเวณขาด้านในนะคะช่วงก้นด้านนอกนะคะใครอยากก้นเต็มๆนะคะลองเล่นท่านี้ดู แต่ถ้าเราเพิ่มอุปกรณ์ด้วยยางยืดจะทำให้ มีแรงต้านมากขึ้นนะคะสามารถที่จะใช้ยางยืดของโค้ชได้เลยนะคะวันนี้เราไม่มีอุปกรณ์ใดๆนะคะ แขนเหมือนเดิมท่าที่สาม นะคะ ดูอย่าให้ หัวไหล่นะคะโยกไปด้านหน้านะลำตัวตรงมา งอเข่าแบบนี้นะคะแล้วใช้วิธีการยกขึ้นนะคะยกขึ้นไว้นะคะวางลง แบบนี้นะคะ ยกขึ้นหายใจออกนะคะ ดึงให้สุดแล้วค้างนิดนึงแล้วเอาลงช้าๆนะคะหายใจออกด้วยมาเริ่มนะคะ หนึ่ง สอง สามหลังอย่าแอน สี่ หายใจออก ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคเปลี่ยนฝั่งนะคะ เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยนะคะ แต่เมื่อยนะคะเราเน้นเมื่อยก่อนแล้วค่อยไปเหนื่อยด้วย cardio นะ มาต่ออีกข้างหนึ่งนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคข้างละสิบครั้งหนึ่งเซตนะคะเหลืออีกสองเซตมีคน inbox มานะคะบอกว่าหาโค้ชไม่เจอนะคะ หาไม่เจอเพราะอะไร เพราะว่าเราไม่ได้คอมเมนต์ไม่ได้กดไลค์ทุกโพสต์นะคะไม่ได้กดแชร์บ่อยๆนะคะทำให้ Facebook จะปิดกั้นและส่งไปให้คนที่รักโค้ชนะคะ โอเค มาเซตที่สองค่ะยกขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอย่าให้ลำตัวบิดไปบิดมานะคะ สิบ แข็งแข็งตรงๆไว้นะคะนิ่งๆไว้ อีกข้างหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยกขึ้นหายใจออก สิบ โอเค สองเซตผ่านไปนะคะ รับรองว่าพรุ่งนี้มีปวดนะคะถ้าเกิดว่าเราโฟกัสท่าดีๆนะองศาต้องได้นะคะเราไม่ได้ cardio นะอันนี้เป็นการ bodyweight ดังนั้นการโฟกัสกล้ามเนื้อสำคัญนะคะ มา อีกหนึ่งเซต ล็อกหลัง เก็บพุงนะคะ เตะขาขึ้นไป นะคะแบบนี้ โอ้ยไม่ใช่อันนี้ทำไปแล้ว <laughs> ลืมนะคะท่านี้ค่ะ ท่าที่สามนะคะ พร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ยกขึ้น ห้า หก เจ็ดเหงื่อมาแล้วนะคะแดดก็มาแปด เก้า สิบ มา อีกข้างหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง ยกขึ้นหายใจออกสาม ปวดก้นมากสี่ ดึงให้สุดห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วโอเค สำหรับสามท่าสามเซตจบไปนะคะ